สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ episode นี้นะคะหวานก็จะมาชวนเพื่อนๆดูค่ะ ซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งนะคะ ก็สนุกดีเรื่องนี้นะคะเรื่องชื่อเรื่องนะคะก็คือผมไม่อยากตกหลุมรักมนุษย์นะคะ ซึ่งก็ค่ายที่เป็นเจ้าภาพก็คือ เท็นเซ็นต์วิดีโอ นะคะ แต่เรื่องนี้เหมือนจะยังไม่เข้ามาที่ VTV Thailand เนาะแต่หวานขอแนะนำไว้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วน่ารักดีค่ะเรื่องนี้นะคะ ก็เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมนะคะ ก็จะมีละครสั้นที่มันตอนละประมาณความยาว 10 นาทีนะคะ I don't want to fall in love with humans being นะคะ ก็เหมือนกับว่าผมไม่อยากตกหลุมรักมนุษย์ เพราะว่าพระเอกอะค่ะเป็นเงือกนะคะ เป็นเงือกชายเอาง่ายๆค่ะ <laughs> เงือกชายไม่ค่อยถนัดเลยเนาะที่จีนเขามีเงือกชายด้วยส่วนที่ประเทศไทยเราส่วนใหญ่คุ้นเคยกับเงือกผู้หญิงอะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เปิดตัวออกมาก็ on air ทาง เท็นเซ็นต์วิดีโอ นั่นแหละ แล้วก็ Tencent เองก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ แต่ก็ยังร่วมกับอีก 3 บริษัทค่ะ โอ้โห คิดดูหนังสั้นนะคะ ร่วมทุนกันถึง 4 บริษัทกันเลยทีเดียวค่ะ เรื่องนี้นะคะ ก็กำกับการแสดงโดยคุณพันเจิ้นนะคะ แล้วก็นักแสดงนำพวกเราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของ คือไม่ค่อยมีผลงานมากนักนะคะ แต่ว่าก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณซ่งอี้ถิง คุณเฉินเจียนอี้ แล้วก็คุณกู่เล่อเฉินนะคะสำหรับเนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร เนื้อเรื่องก็คือพระเอกนะคะ จะชื่อว่ากู่เจ๋ออี้ค่ะ เป็นเจ้าชายนะคะ เจ้าชายเป็น merman น่ะ เป็นองค์ชายในเผ่าพันธุ์เงือกนะคะ ผู้ซึ่งต้องทุกข์ทรมานจากความหวาดกลัวในเรื่องของการแต่งงานค่ะ เขาเป็นคนที่กลัวการแต่งงานนะคะ ต่อมานะคะ เขาได้พบกับมนุษย์สาวคนหนึ่งชื่อว่าลู่เหมียวเหมียวค่ะ ที่บังเอิญก็ตกลงไปในทะเลนะคะ กู้เจ๋ออี้พระเอกของพวกเรานะคะ ก็เลยช่วยชีวิตของนางเอกเอาไว้ แต่ว่าไอ้ลูกแก้วอะค่ะ ลูกแก้วประจำตัวความเป็นเจ้าชายของเขานะคะ ก็อยู่ในร่างของลู่เหมียวเหมียวนั่นแหละนะคะ ดังนั้นพอลู่เหมียวเหมียวไปแล้วเนี่ย เอ้า พระเอกก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าลูกแก้วหรือว่าไข่มุกของตัวเองหายไปนะคะ ดังนั้นค่ะเขาก็เลยถึงแม้ว่าจะกลัวผู้หญิงมาก แล้วก็กลัวการแต่งงาน แต่เขาก็ต้องออกจากท้องทะเลนะคะ เดินทางไกลเพื่อที่จะไปค้นหาไอ้ลูกแก้วหรือไข่มุกอันของเขานั่นแหละเอากลับคืนมาให้ได้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ในระหว่างกระบวนการที่เขาก็ไปเอาไข่มุกของเขาคืนเนี่ยแหละค่ะ เขาก็แบบได้ใกล้ชิดกับนางเอกนะคะ แล้วทั้งคู่ก็ได้เห็นถึงความจริงใจ ซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็ทั้งสองคนนะคะ ก็ตกลงที่จะใช้ชีวิตแล้วก็เก็บช่วงเวลาของความสุขเอาไว้นะคะตัวละครที่ทำให้เรื่องมีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าซ่งหนานนะคะซ่งหนานก็รับบทนี้โดยนักแสดงที่ชื่อว่ากู่เล่อเฉินค่ะ ซึ่งเป็นบทของแฟนหนุ่มมนุษย์นะคะ ดั้งเดิมอยู่แล้วของลู่เมียวเหมียวนางเอกนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องการที่จะแต่งงานกับลู่เมียวเหมียวมากๆ เพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจค่ะ เขาไม่ได้รักลู่เมียวเหมียวด้วยความจริงใจนะคะ เรื่องนี้นะคะ กู่เล่อเฉินก็ยังได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องเล่นเป็นวายร้ายค่ะ แต่ว่าต้องเป็นวายร้ายที่ดี คือวายร้ายที่แสดงออกมาเนียบทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากคุณภาพระดับมืออาชีพของนักแสดงที่จะเล่นแต่ละบทบาทได้ดีแล้วเนี่ย เขาก็ยังหวังว่าบทบาทที่เขาเล่นจะมีความสำคัญนะคะในเรื่องนั้นๆด้วย ซึ่งการได้มา เล่นเป็นตัวโกงนะคะ ก็คือเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกของน้องกู่เล่อเฉินที่มาเล่นเป็นวายร้ายนะคะ แต่อย่างไรก็น่ารักค่ะวายร้ายคนนี้นะคะ ก็หากว่าเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วมีซับไทยแล้วนะคะ หรือว่าทาง VTV Thailand นำเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ ผมไม่อยากตกหลุมรักมนุษย์นะคะ ไม่แน่หรอกเดี๋ยวเอามาเข้าไทยจริงๆ ชื่ออาจจะเก๋ไก๋กว่านี้นะคะ อันนี้หวานแปลตรงๆตัวมาจากชื่อภาษาอังกฤษของเรื่องเลยค่ะ มีความสุขกันมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ พักผ่อนมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ